ตั้งวงรินกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก ไม่เช็คบิลไม่ไล่ก็ไม่ไปจากร้าน
เลิกงานมา ก็ไปซื้อหมู เขาเรียกอะไรนะคะ สะโพกหมู เอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆ อยากทอดกินกับข้าวเหนียว อันนี้ทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสามเกลอ ก็จะเอามานวดนวดนวดก่อน หอมสามเกลอมากค่ะ ใส่กระเทียมเยอะหน่อย แล้วก็เม็ดอะไรนะ เม็ดผักชี แล้วก็พริกไทยดำ ใส่น้ำตาลไปด้วยนิดหน่อย ตำให้มันเข้ากัน เดี๋ยวจะนวดนะคะ ลืมค่ะ ใส่รสดีลงไป ใส่อะไรนะ น้ำมันหอย คงพอแล้วล่ะ เดี๋ยวมานวดกัน กลิ่นออกเลยค่ะทุกคน นวดนวดนะคะ หอมอะไรนะ เม็ดผักชี กระเทียมใส่ไปหัวหนึ่ง พริกไทยดำ โอ้โห กลิ่น นวดได้แล้วที่แล้วนะคะ พอนวดนานๆแล้วมันจะมันจะแห้ง เอาน้ำมันพืชลงไปค่ะ มันก็เลยเป็นสภาพที่แบบเออ มีน้ำหน่อย แล้วก็จะพักไว้ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ พักไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟันนี่ค่ะ ไม้จิ้มฟันนี้นี่แช่น้ำไว้ มันจะได้ทอดง่ายๆ เดี๋ยวจะเก็บไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะเสียบเป็นไม้ไม้เล็กๆไว้ สูตรนี้ไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ไม่ได้ใส่แป้งก่อนทอด ถ้าใส่ตอนนี้ก็คงไม่อยากใส่ตอนนี้ค่ะ ก็เลยกะทอดพรุ่งนี้ที่บ้านฤดูร้อนนะคะ เอาไปทอดบ้านฤดูร้อน ไปพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนปลาที่ทำไว้ ทำปลาส้มเซลมอนไว้ก็ยังไม่ได้ทอด ก็จะเอาไปทอดที่นู่นแล้วค่ะ ทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะ ช่วงรอหมักหมูไว้ค่ะ ออกมานั่งที่ระเบียง ก่อนเลิกงานนะฝนมันตกนะคะ พอตกเสร็จไปจ่ายตลาดมา แดดร้อน สิบเอ็ดองศาค่ะวันนี้ สามสิบนาที ก็เอามานวดนวดค่ะ แล้วก็จะเสียบไม้ ใส่กล่องไว้ เสียบเสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่ก็จะไม่ได้ ไม่ได้ทอดทั้งหมดนะคะ จะแยกใส่กล่อง เอาไว้ทอด เอาใส่ช่องฟรีซไว้ทอด ตอนที่เราอยากกิน ทอดครั้งเดียวก็คงไม่ไหว ก็คงกินไม่ทัน กินไม่หมด เพราะช่วงนี้ส่วนตัวทำ ไอ เอฟ อยู่ค่ะ กิน หกโมงเช้าถึงเที่ยง ทำแค่สิบวันค่ะ เพิ่งทำได้สองวัน อันนี้เก็บไปทานนะคะ ไว้ทอดครั้งต่อไป ใส่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ก็อันในกล่องใหญ่จะเอาไปทอดบ้านตากอากาศ ช่วงนี้ใบไม้กำลังสวยนะคะทุกคน ข้างบนนี้ใส่ช่องฟรีซค่ะ ข้างล่างนี้เอาไปทอด บ้านพักฤดูร้อนพรุ่งนี้ เดี๋ยวทอดให้ดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม เรามาถึงบ้านพักฤดูร้อนแล้วค่ะ อากาศก็เย็นๆ มีรอยสัตว์ออกมา หมีคนล่าออกมาเต็มสนามหมูค่ะ
ทอดเลย
เอามาจากที่บ้าน มาถึงเราก็ทอดเลย ทอดครึ่งหนึ่งนะคะ ดูค่ะทุกคน ชิมดูแล้วค่ะ อร่อยมาก อร่อย อร่อย กำลังทอดเซตที่สอง นึ่งข้าวเหนียวด้วย มาให้นางสามีทาน นี่ค่ะเสร็จแล้ว สามีนางบอกว่าอร่อย อร่อยไหม
อร่อยดี
ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เดี๋ยวออกไปถ่าย รอยสัตว์ป่าให้ดู อันนี้คือรอยสัตว์ป่านะคะ เหมือนมันมาจะมากับแม่กับลูกมัน ดูนะคะเนี่ย มันหนีเข้าล่ามา พอมันเห็นแสงไฟ มันก็ตามมาดูค่ะ ไปกับภาพบรรยากาศที่บ้านฤดูร้อนนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ